สวัสดีค่ะ สวัสดีกับนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่คุณครูบอกว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ในคลิปวิดีโอที่แล้วเราก็ได้รู้จักเกี่ยวกับองค์ประกอบ ของโปรแกรม Microsoft PowerPoint ไปแล้วนะคะ และในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมารู้จักเกี่ยวกับการใส่ข้อความค่ะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับโปรแกรม Microsoft Word ที่เราได้เรียนกันไปเลยที่ครูสอนไปคล้ายๆกันเลย สังเกตได้จากหน้าตาตรงแถบริบบอนตรงนี้ แต่ว่าในMicrosoft PowerPoint ตรงนี้นะคะ เวลาเราพิมพ์เราก็เห็นไหมคะว่าจะมีกรอบข้อความเนี่ย เราจะต้องพิมพ์ข้อความลงไปในกรอบนี้นะคะ เราไม่สามารถพิมพ์ไปที่พื้นหน้ากระดาษได้เหมือนโปรแกรม Microsoft Word นะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เวลาเราจะพิมพ์นะคะ อันนี้เรามีหน้าสไลด์อยู่แล้ว พอเปิดมาก็จะเจอหน้านี้มีข้อความแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาพิมพ์ก็ให้เราคลิกไปในกรอบค่ะ คลิกลงไปแบบนี้ ก็จะขึ้นตัวเคอร์เซอร์อยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ เส้นตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะมีหรือไม่มีเส้นตรงนี้คือให้เรารู้ว่านี่คือกลางหน้ากระดาษนะคะ ตัวแบ่งเส้นนะคะ ก็คือตรงนี้คือกลางหน้ากระดาษนะคะ ตัวแบ่งเส้น ทีนี้เวลาเราพิมพ์เราก็พิมพ์ลงไป สวัสดีแบบนี้นะคะ ทีนี้หน้าเนี้ย กรอบเนี้ยสมมุติเราไม่เอาใช่ไหมคะ เราก็คลิกให้มันเป็นเส้นทึบ ตอนแรกเป็นเส้นปะๆอย่างนี้ เราก็คลิกให้มันเป็นเส้นทึบ แล้วก็คลิกขวา คลิกให้เป็นเส้นทึบ แล้วคลิกขวานะคะ ให้ตรงเส้น แล้วก็กดคัดนะคะ หรือว่ารูปกรรไกรตัวนี้กดคัดตัดไปเลย ก็จะหายไปเห็นไหมคะ ทีนี้กลับมาดูที่อันนี้ต่อ คลิกลงไปอันนี้สามารถขยายกรอบได้ ให้มันกึ่งกลาง อันนั้นสังเกตเห็นว่า ตัวหนังสือเนี่ยมันไม่อยู่ข้างตรงกลางใช่ไหมคะ ลงมาอยู่ชิดเส้น วิธีการปรับก็คือตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ ตัวนี้นะคะ Align Text นะคะ ตัวนี้คลิกลงมานะคะ เราก็เลือกให้เป็น middle หรือว่ากึ่งกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะไปอยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้ วิธีการฟอนต์อะไรพวกนี้เปลี่ยนฟอนต์ก็เหมือนกันเลย เปลี่ยนได้เหมือนกันเลย เหมือนโปรแกรม Word ที่ครูสอนไปเลยค่ะ ขนาดเพิ่มลดตรงนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ สีตัวอักษรตรงนี้ก็เหมือนกัน เปลี่ยนตามใจชอบได้เลยนะคะ เหมือนกันเลย ทีนี้อันนี้คือตัวข้อความปรับได้เหมือนกันนะคะ วิธีการปรับเนี่ยทำได้2อย่างนั่นแหละอาจจะคลิกที่กรอบนี้ ให้ขึ้นเส้นทึบแล้วก็ปรับก็ได้แบบนี้หนาบางเอียงไม่เอียงแบบนี้นะคะ ขีดเส้นใต้ไม่ขีดแบบนี้นะคะ กับอีกวิธีหนึ่งก็ใช้วิธีการคลุมดำเหมือนในโปรแกรม Microsoft Word อะค่ะเนี่ยแบบเนี้ย อันนี้นะคะตัว S ตัวนี้จะเป็นแสงเงาอะไรประมาณนี้นะคะนี่แบบนี้คลิกอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันเลยจัดชิดริมจัดกึ่งกลางชิดหลังนะคะ ประมาณนี้ นี่คือเหมือนกับที่โปรแกรม Microsoft Word นะคะ สามารถปรับได้ตามใจชอบนะคะทีนี้พอหน้าต่อไป ให้เรียนมาดูที่ตรงสไลด์นี้นะคะ เราจะบวกเพิ่มหน้านะคะ เพิ่มได้2แบบนะคะ อาจจะกดเพิ่มตรงนี้ไปได้เลย กดที่รูปไปได้เลยปึ๊บ ก็จะขึ้นหน้านี้มาเพิ่มอีกแบบหนึ่งก็คือกดมาตรง New Slide ตรงนี้เลือกลงมาค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกลักษณะ ถ้าเกิดที่มันมีเส้นประพวกนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นการเพิ่มหน้าที่มีกรอบข้อความมาให้เลย แบบนี้ แบบที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่เอาเราก็เลือกอันนี้นะคะ หน้าเปล่า หน้าเปล่าแบงค์อันนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าเปล่าๆมาให้เราแบบนี้ ทีนี้ก็อันนี้ก็พิมพ์ข้อความลงไปได้เหมือนกันนะคะ เช่นครูพิมพ์ไปยาวๆอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ มันก็สามารถปรับแต่ง ทีนี้มันไม่เหมือนยังไง อย่างเช่นอันนี้ อย่างเช่นอันนี้นะคะ พิมพ์ไป ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เหมือนเป็นหัวข้อเรื่องนะคะ อันนี้เป็นตัวข้อความนะคะ เราสามารถปรับไปให้นี้ได้ ย่อให้เล็กกว่านี้ได้ เราต้องการกรอบแค่เนี้ย แล้วก็ย่อให้เหลือแค่นี้ อันนี้ก็ลากย้ายมาไว้ข้างล่างได้ อันนี้คือการพิมพ์ข้อความนะคะ ปรับก็เหมือนกันเลย นี่จะเป็นตัวหนา เปลี่ยนฟอนต์ อาจจะเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนฟอนต์อะไรประมาณนี้นะคะ แบบนี้ เปลี่ยนสีตัวอักษรอะไรก็ได้เหมือนกันเลย เราจะสังเกตว่าที่คุณครูใช้ตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการคลิกที่เส้นขอบไม่ต้องเสียเวลาไปลากคุม แต่ถ้าเกิดนักเรียนจะเปลี่ยนเป็นบางตัว เช่นนักเรียนจะเปลี่ยนแค่นิดเดียว เปลี่ยนแค่ตรงนี้ ก็ได้ค่ะ คุมแค่นั้น แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเปลี่ยนทั้งหมด ก็คลิกแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนทั้งหมดจะง่ายกว่า ตัวเอียง ตัวหนาอะไรแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกับโปรแกรม Microsoft Word เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใส่ข้อความใช่ไหมคะ ประมาณนี้ อย่างเช่นถ้าสมมติ จะเพิ่มกรอบข้อความก็ไปที่ insert นะคะ แล้วก็ text box ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มกล่องข้อความที่เพิ่มมาเองแบบนี้นะคะ เพิ่มมาประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการกล่องข้อความ 3 กล่องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มประมาณนี้นะคะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องการใส่ข้อความต่างๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ก็ นักเรียนก็ดูแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ จะได้จำได้ค่ะ ก็ สวัสดีค่ะ